สวัสดีครับสาระเร็ว channel ครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่านนาฬิกานะ ยี่ห้อ NAVIFORCE กันนะครับ รุ่นนี้ เป็นระบบโคโน เออไม่ใช่โคโนกราฟนะ มีเข็มเล็กบอกเวลาวันที่สัปดาห์นะครับ อืมทีนี้ถ่านหมดนะ เบอร์สำหรับเปลี่ยนถ่านนะก็คือ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เราจะใช้ถ่านนะ เบอร์เขาเรียกว่าเบอร์เก้าสองศูนย์นะครับ เก้าสองศูนย์อันดับแรกเราก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องยกไอ้ บังคับเครื่องออกก็ได้นะครับ ถ้าเขาอยู่อย่างเงี้ยเราก็แค่งัดสีขาวขึ้นมา แล้วก็แงะถ่านออกมานะ อันนี้ ใช้ถ่านนะครับ เบอร์เก้าสองศูนย์ จะใช้ถ่านจีนก็ยังพอได้อยู่นะครับ หรือว่าใช้ Maxell อย่างดี Excel Maxell ก็ได้ เบอร์เก้าสองศูนย์นะครับ แอล อาร์ ใส่เข้าไปเลยครับ สอดเข้าไปด้านล่าง โอเค ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถอดบังคับเครื่องออกนะ มันจะได้ไม่ต้องยัดเข้าไปใหม่ สำหรับน้องๆมือใหม่นะครับเดินปกตินะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ลองตั้งดูนะ อันนี้ ตั้งดู เราจะมาดูว่าเข็มเขาบอกอะไรมั่งครับ อันนี้ก็คือ สมมุตินะ เราตั้งเข็มไว้ที่ เที่ยงนะครับ แต่เราจะเห็นว่าเข็มเล็กตัวนี้ชี้มาที่ ยี่สิบสี่นาฬิกา ตรงนี้หมายความว่า อันนี้คือ เที่ยงคืนนะครับ แต่ถ้าเราลองหมุนดูนะ เห็นไหม เราหมุนเข็มมา เราจะเห็นว่าเข็มเล็กตรงนี้ เราจะหมุนตามนะครับ อันนี้คือบอกรอบ เมื่อเราหมุนมาครบหนึ่งรอบนะครับ เที่ยงอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เขาจะหมุนแค่ครึ่งรอบเห็นไหม ชี้มาที่สิบสองก็คือเที่ยงนะครับ อันนี้คือวิธีการง่ายๆในการเช็คดูเวลานะครับว่า เวลาบางทีเราตั้งไปแล้วเราไม่รู้ว่าเราตั้ง เข็มนั้นเป็นเที่ยงคืนหรือเที่ยงวันนะครับ สามารถดูด้านข้างนี้ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาปิดฝากันเลย สำหรับวันนี้นะครับ สาระเร็ว channel ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ สาระเร็ว channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดี